เข้าเบรกสุดท้ายของหมอความมหาชนเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่จริงๆท่านผู้ชมครับแล้วน่าจะเป็นภัยที่ตอนนี้ถูกคุกคามโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วมีสแกนจ่ายหรือว่ามี QR code ไว้ตรงหน้าร้านนะคุณโกศลวัฒน์เพราะมิจฉาชีพที่ผมจะเล่าให้ฟังหลังจากนี้คือผู้เสียหายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาขายยำอยู่ยำที่เขาขายเนี่ยราคาประมาณ50 บาทปรากฏว่าเจอมิจฉาชีพคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาอยากซื้อยำราคา50 บาทแต่ปรากฏคุยโทรศัพท์อยู่โอนไปเอ้าน้อง โอนมาให้อีก 2,500 มันโอนเกินน่ะน้องช่วยไปกด ATM มาให้หน่อยได้ไหมเขาขอ 2,400 เพราะว่าอีก50 บาทเนี่ยเขาให้ไปเลยเป็นค่าดำเนินการถูกไหมฮะ
ค่ากด
แต่ว่าผู้เสียหายรายนี้ไม่เอาค่าดำเนินการ50 บาท
ใจดีครับ
ก็จ่ายไป 2,450 เลยครับเอาแค่ค่ายำ50 บาทปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะคุณกฤษวัฒน์
ตก
คือกลายเป็นบัญชีม้าได้ยังไงไม่รู้เพราะก็บอกว่ามี
เย็นโดนเจอโทรศัพท์เข้ามาทวง
โอ้โหเดี๋ยวลองฟังเรื่องราวจากผู้เสียหายของเราเลยดีกว่านะครับสวัสดีคุณอุ้มด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอุ้มเล่าให้ฟังนิดนึงมันมาหลอกเรายังไงคือเราขายของปกติทั่วไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ปกติค่ะ
แล้วยังไงฮะมิจฉาชีพคนนี้ท่าทางมันดูไม่มีพิรุธเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ คือเข้ามาซื้อของตามปกติเลยค่ะ
ฮะ
วันนั้นมาซื้ออาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาสั่งอาหารอะไรครับ
สั่งยำแหนมค่ะ
ยำแหนมซึ่งราคา
50 บาทค่ะ
50 บาท
50 บาทพอสั่งปุ๊บเราก็ทำอาหารให้เขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ระหว่างทำเห็นเขาทำอะไรบ้างครับ
ระหว่างทำเขาก็ขอเลขบัญชี ก็คือบอกว่าแฟนจะโอนมาค่ะ
อ๋อ
พี่ ขอเลขบัญชีหนะครับ พอดีแฟนจะโอนมา ก็ระหว่างที่คุยขอเลขบัญชีอะค่ะ เหมือนเขาพิมพ์แชทคุยกับใครสักคนนะคะ
อืม
แล้วพอขอเลขบัญชีเสร็จ พอบอกเสร็จ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาเอานะ เขาก็ขับรถวนออกไป ก็ประมาณสัก1 นาทีพอเงินเข้าบัญชี เขาก็ขับขึ้นมา แล้วก็ถามว่า ยอดเงินเข้าแล้วใช่ไหมพี่2,500ก็เลยบอกว่าอ๋อเข้าแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่า พี่หักค่ายำไปนะครับ50 บาท
ครับ
แล้วที่เหลือผมรบกวนขอเป็นเงินสดให้หน่อย
อืม
หนูก็บอกว่าโอเคได้ไม่เป็นไร แต่รอแป๊บนึงนะก็เลยบอกแบบนี้
อืม
แล้ว พอหนูทำสักพักหนึ่งเขาก็นั่งนั่งมองแล้วเขาก็บอกว่า พี่ทอนให้ผมกดให้ผม2,400แล้วอีก50 บาท ผมให้พี่ค่ากดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ากด ATM
หนูก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ หนูก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะ หนูก็เลยทอนให้หมดเลย
ฮะ
2,450พร้อมกับยำถุงนั้น แล้วก็เขาก็ขับออกไป ค่ะ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
หลังจากนั้นประมาณ3 ทุ่มกว่าๆอะค่ะ
ในวันเดียวกันใช่ไหมฮะ
ก็มีใช่ค่ะในวันเดียวกันค่ะ ก็มีน้องผู้หญิงทักแชทมาค่ะ
อืม
บอกว่า
ทักมาทางไหนครับ
ทาง Facebook ค่ะ Messenger ค่ะ
อ่า
Messenger Facebook ครับ
ค่ะ <coughs> แล้วก็ถามว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมคะ หนูก็บอกว่าไม่รู้จักค่ะพอดี หนูน้องโอนเข้าเลขบัญชีนี้ค่ะ ประมาณ ก็ เดี๋ยวนะคะ คือเขาถามหนูว่ามีใครฝากเงินไว้ 2,500 ไหมคะค่าของ
อืม
พอดีโอนเข้าเลขบัญชีนี้ค่ะ หนูก็เลยบอกว่ามีน้องผู้ชายมาซื้อยำไปแล้วแล้วก็ทอนให้ไปแล้วส่วนที่เหลือ หนูก็เลยบอกแบบนี้เขาบอกว่าพอดี ก็ระหว่างนั้นก็ไม่ได้พิมพ์แชทคุยนะคะก็โทรคุยกัน
ครับ
ค่ะ น้องก็บอกหนูก็เลยถามว่า พอดีมีน้องผู้ชายค่ะมาซื้อยำแล้วหนูก็ทอนให้ไปแล้วส่วนที่เหลือ เขาบอกว่าอ๋อพอดี น้องชายโอนไปซื้อของ หนูก็เลยถามว่าซื้อขายอะไรกันเหรอเขาก็เลยบอกว่าพอดีน้องชายซื้อทีวี
อืม อืม
2,500แล้วทีนี้ หนู น้องโอนเข้าบัญชีนี้แล้วเพิ่งรู้ว่าโดนหลอก
อ๋อ
หนูก็เลยบอกว่าอ๋อ หนูก็เลยบอกว่าอ๋ออันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
เออ
เขามาซื้อยำแล้วพี่ก็ให้เงินเขาไปหมดแล้วเงินที่พี่ไม่มีแล้ว
เออ
แล้วบอกเขาใช่ไหมครับว่าพี่ขายอาหารขายยำอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
ช่วงที่เขาโทรคุยกับหนูอ่ะหนูก็ยังขายของอยู่ เพราะว่าหนูปิดร้านประมาณ5
ครับ
ทุ่มอะค่ะ
ฮะก็กำลังคนเยอะเลยแล้วก็ยุ่งอยู่ด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะกำลังขายของก็เลยงง
แล้ว หลังจากนั้นบัญชีเรากลายเป็นบัญชีม้าเลยถูกไหมโดนอายัดไปเลยถูกไหมฮะ
ๆใช่ใช่ค่ะโดนอายัดค่ะ
ตายแล้ว คือผมถามนิดนึงว่าเขาทักแชทเฟซมาเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขารู้ Facebook ได้ไงครับ
หนูก็เลยถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะว่า เขาก็บอกว่าพอดีหนูหาชื่อใน Facebook หาชื่อตามเลขบัญชีอะค่ะ
อ๋อคือเวลาเราโอนไปเราจะเห็นว่าโอนไปที่ชื่ออะไรใช่ไหมฮะเขาก็ไป
ใช่
อ๋อ
search ใน
ค่ะ
Facebook แล้วก็ทักมาหาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ย การที่เราจะไปบอกว่าเอ้าเรากดเงินเนี่ยที่เขาโอนมาผิดบัญชีอ่ะให้ไปแล้วก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเอาเงินสดไงมิจฉาชีพมันร้ายมากเลยแล้วร้านของพี่เนี่ย วิธีการสแกนจ่ายเนี่ยมันเป็นเหมือน QR code หรือมีเลขบัญชีตรงหน้าร้านไหมครับหรือไงฮะ
<coughs> ก็จะมี QR code ด้วยค่ะ
อ่า
ก็จะมีเลขบัญชีค่ะ
อืม
อ๋อมีทั้งสองอย่างเลยนะครับ
มีทั้งสองอย่าง
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณโกศลวัฒน์ครับมาแบบใหม่น่ากลัวกว่าเดิมอีกนะอย่างนี้
อืม ครับ ขายอาหารปกติหน้าร้านตั้งอยู่เปิดเผย คนมาซื้อ
เออ
ใช่ค่ะ
อาหาร 50 บาท
ฮะ
ทำบัญชีที่เรารับค่าอาหารกลายเป็นบัญชีม้าไปเลย
อืม
โอ้ น่ากลัวครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ แล้วอย่างนี้คือเราจะช่วย
ค่ะ
หลังจากนั้นน้องทำยังไงต่อครับ
เหลือกันยังไงครับ ทำไงต่อฮะ
ก็หนูก็ไปลงบันทึกประจำวันว่าหนูไม่เกี่ยว
เออ
แต่ที่หนูไปลงบันทึกประจำวันหนูก็ถามว่าถ้าเกิดหนูเจอกรณีแบบเนี้ย
อืม
หนูจะต้องลงบันทึกประจำวันหรือว่าต้องแจ้งความคะ
อืม
แล้วตำรวจก็เลยก็งงๆอะค่ะที่ฟังหนูเล่าเรื่องแล้วก็บอกว่าลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
หนูก็คือหนูเดือดร้อนหนูก็ต้องเร่งให้ตำรวจทำเรื่องให้หนูเพราะว่าบัญชีหนูใช้ไม่ได้
อืม
อ๋อแสดงว่าหนูถูกอายัดบัญชีด้วยใช่ไหมครับ
ก็ผ่านไป 20 ใช่ค่ะหนูถูกอายัดบัญชีค่ะ
ครับนี่แหละครับตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมพอบัญชีไหนก็ตามที่มีการโอนนะครับอย่างผิดปกติแล้วมีคนไปแจ้งธนาคารเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะระงับบัญชีอย่างที่เราได้บอกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคนที่เขาซื้อเครื่องไฟฟ้าที่ว่าซื้อโทรทัศน์เนี่ยเขาไม่รู้ว่าความจริงเราคือใคร
อืม อืม
แต่บัญชีเราถูกหลอกเอาไปให้เป็นบัญชีม้าไปแล้วพอเขาแจ้งธนาคารธนาคารก็อายัดบัญชีเราทำให้ตอนนี้ตอนที่ถูกอายัดปุ๊บบัญชีเราก็ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
โอ้
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็เดือดร้อนเพราะเราต้องรับค่าอาหารต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเงินค่าอาหารที่รับเข้ามาแล้วก็ถอนไม่ได้เหมือนกันถูกไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น หนูก็ไปแจ้งความอันนี้ทำถูกแล้วนะครับทุกคนมีปัญหาไปแสดงตัวไปแสดงความบริสุทธิ์ที่สถานีตำรวจก่อนอันดับแรกนะครับครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
กระบวนการต่อไปทำยังไงต่อครับ
ก็หนูก็ไปที่สน.ที่น้องแจ้งความไว้อะค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะไปหาเจ้าของคดีหนูก็ไปยืนยันตัวตนหนูก็ไปให้ เขาเหมือนสอบปากคำอะค่ะ
อืม
ก็เรียบร้อยค่ะตอนนี้ก็รอแค่ธนาคารปลดอายัดให้หนู
ครับ
ทีนี้ฝ่ายที่โอนเงินค่า โอนเงินเข้ามาให้หนู 2,500 เนี่ยเขาไปแจ้งความไหมครับฝ่ายนู้น
น้องแจ้งความไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ
ครับเขาไปแจ้งที่ไหนทราบไหมครับ
อืม
แจ้งที่สน.เตาปูนค่ะ
เขาไปแจ้งที่สน.เตาปูนนะครับ แล้วส่วนหนูขายอาหารอยู่ตรงไหนครับสน.อะไรครับ
ค่ะ หนูขายสน.สภ.คูคตค่ะ
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็หนูก็จะถูกแจ้งอยู่ในที่สน.เตาปูนว่าหนูเป็นบัญชีที่รับเงินเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วมีทางสน.เตาปูนติดต่ออะไรมาบ้างหรือยังครับ
ก็คือตอนนี้หนูไปดำเนินเรื่อง ตอนนี้ก็คือ ตำรวจก็ให้ใบหนูไปปลดอายัดค่ะ
อืม
ไปปลดอายัดธนาคารถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราถูกอายัดบัญชีแล้วแสดงว่าเราไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยแสดงตัวปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบสอบสวนชั้นต้นแล้วเขาเชื่อว่าหนูไม่ได้เป็นอาจมิจฉาชีพไม่ได้เป็นบัญชีม้า
ใช่ค่ะ
เขาก็ออกเอกสารให้หนูไปติดต่อธนาคารถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้สน. อะไรครับ
สน.เตาปูนค่ะ
ก็ขอบคุณสน.เตาปูนนะครับที่ช่วยดูแลน้องนะครับที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับให้กลับมามีชีวิตสามารถเอาบัญชีมาประกอบอาชีพค้าขายต่อไปได้นะครับแล้วตอน
ครับ
ค่ะ
นี้อยู่ระหว่างดำเนินการยังไงต่อครับ
ก็คือตอนนี้รอธนาคารปลดอายัดค่ะ
รอธนาคารปลดอายัดแล้วนะครับเรายื่นเรื่องไปแล้วนะฮะ
เห็นธนาคารแจ้ง2-3 วันค่ะ
อา
แบงก์บอก 2-3 วันก็เราก็จะสามารถกลับมาใช้บัญชีต่อได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อ้าว
ตรงนี้แหละครับ
ครับ
นะตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมพอมีปัญหาเช่นนี้เห็นไหมครับว่า
อืม
อยู่ๆใครจะเชื่อครับว่า มิจฉาชีพทุกวันนี้มันพัฒ
อืม
นาความคิดฉลาดในทางที่ไม่ถูกนะครับแล้วก็โกง เราขายอาหารอยู่เรามีเบอร์เลขบัญชีแปะอยู่หน้าโต๊ะ ร้านอาหาร
ครับ
มี QR code ให้สแกนเพื่อรับค่าอาหาร
ครับ
นะโทรไปหลอกลวงขายของบอกโอนเบอร์นี้
ครับ
เข้ามาบัญชีร้านอาหารแล้วขอเงินสดคืนเลย
โอ้โฮนี่น่ากลัวมาก
อย่างนี้เป็นใครใครก็เชื่อเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวให้แฟนพี่โอนเข้ามาให้
ใช่แล้วเราคือเข้าใจนะครับว่าแม่ค้ากำลังยุ่งๆอยู่แล้วก็ไม่ได้มีเวลามานั่งสังเกตคนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าท้ายที่สุดนี้อยากจะให้คุณอุ้มนั้นฝากข้อคิดถึงพี่น้องประชาชนหน่อยว่ามิจฉาชีพมารูปแบบใหม่แล้วต้องระวังกันหน่อยครับเชิญครับ
ก็ค่ะ อยากให้ระวังค่ะ คือถ้าเลขบัญชีเนี่ยก็ไม่จำเป็นก็อย่าให้ค่ะ
อืม
ก็คือถ้าจะโอนจริงๆก็คือสแกนให้เราเห็นเลย แล้วก็
อืมๆ
ขอดูสลิปด้วยค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้แล้วก็ขอเงินสดเพิ่มก็ ต้องดูคนที่เราสนิทจริงๆอะไรเงี้ย100 200อะไรเงี้ย <laughs> พี่น้องเดือดร้อนจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องดูตอนนี้ที่ร้านก็ระวังเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณอุ้มมากนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบพระคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทางรายการฝากบ้างนะค
ค่ะ
อา
รับ ครับท่านผู้ชมครับถ้าเจอกรณีปัญหาอย่างน้องอุ้มนี่นะครับว่ามีลูกค้ามาซื้อของแล้วบอกว่าแฟนจะโอนเงินมาให้ญาติจะโอนเงินมาให้แล้วโอนเกินไม่ยากนะครับถ้าจะขอคืนบางทีเราไม่มีเวลาคิดไม่มีเวลาตรวจสอบฉันก็ต้องค้าขายอาหารก็ต้องทำนะฮะลูกค้าก็ต้องรอ
ฮะ อืม
วิธีง่ายๆครับ ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นเลยครับเอาได้ค่ะเดี๋ยวโอนคืนให้นะคะ
เออ
เดี๋ยวโอนเงินคืนให้แต่ขอถ่ายรูปพี่ไว้หน่อยนะ
ฮะ
เดี๋ยวเกิดพี่มาหลอกให้ใช้บัญชีหนูอะไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมครับคนร้ายกลัวที่สุดคือกลัวถูกจับ และถ้ามีภาพปรากฏมันก็เหมือนถูกถ่ายภาพไว้หน้าไว้ชัดเจนว่าคนร้ายเป็นใครหน้าตาเป็นยังไง
อืม ครับ
ถ้าเราถูกหลอกนะครับเอาภาพในกล้องเราส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับว่าเนี่ยขอถ่ายพี่เขาไว้ด้วยว่ามาขอใช้บัญชีเราโดยเราไม่รู้แต่เราคืนเงินให้โดยสุจริต
อืม อืม อืม
ไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบที่น้องอุ้มบอกเนี่ยครับแล้วขอถ่ายรูป ถ้าคนร้ายเป็นคนร้ายจริงนะครับทุกคนนะพอยกขึ้นถ่ายรูปเขาจะห้ามไม่ให้ถ่าย
ฮะ
ถ้าห้ามไม่ให้ถ่ายบอกหยุดหยุดถ้างั้นพี่ต้องแสดงว่าบัญชีพี่ของจริงนะที่โอนมาเนี่ย
ฮะ
พี่ไม่ได้หลอกให้หนูเป็นบัญชีม้านะครับบอกเลยครับอย่ายอมครับใช้วิธีขอถ่ายรูปเลยนะครับ
ครับ
เพื่อป้องกันตัวเราครับ
ครับอันนี้เป็นข้อคิดเตือนใจนะครับท่านผู้ชมครับใครที่นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังค้าขายอยู่แล้วก็ระบบการสแกนเนี่ยมันเป็น QR code ก็ดีหรือสแกนจ่ายก็ดีเนี่ยอันเนี้ยมันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบ
ครับ
เพราะว่าคนร้ายเขาก็หาจุดบกพร่องตรงนี้เอามา ทำให้เราเป็นเหยื่อได้
แต่คนประกอบอาชีพสุจริตอ่ะเขาไม่ใช่มิจฉาชีพฮะ
ฮะ ใช่
เขาก็ค้าขายได้เงินเขาก็ดีใจ
ใช่ฮะ
ตอนได้เงินดีใจเขาก็มองโลกในแง่ดีเขาไม่มองจับผิดใครแต่ขณะเดียวกันคนร้ายมิจฉาชีพหลอกลวงเพราะนั้นขอถ่ายรูปครับเก็บภาพไว้
ครับ ขอให้ได้รูปจบนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ เจอเหมือนเคสคุณอุ้มแบบนี้นะครับอย่านิ่งนอนใจและนี่เป็นภัยที่เกิดขึ้นในสังคมที่เรามาเตือนกันนะครับท่านผู้ชมครับคนไหนที่มีความเดือดร้อนหรือว่ามีเรื่องอยากปรึกษาทางกฎหมายนะครับสามารถ
ครับ
inbox มาที่แฟนเพจ Facebook นะครับหมอความมหาชนได้เลยนะครับ
ครับแล้วก็สำหรับสายด่วนสำนักงานอัยการนะครับ1157ครับในเวลาราชการและวันเสาร์นะครับมีผู้รับสายตลอดทั้งหมอความมหาชนและสำนักงานอัยการเราจะช่วยดูแลคุ้มครองสิทธิประชาชนครับ
วันนี้ผมและคุณโกศวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ